เรามุ่งผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ ความชำนาญ ทักษะและคุณธรรมในวิชาชีพ เกี่ยวกับการป้องกันโรคสัตว์ การดูแลและฟื้นฟูสุขภาพสัตว์ เช่น การประเมินสุขภาพสัตว์เบื้องต้น การปฐมพยาบาล การดูแลสัตว์ขณะเจ็บป่วยและหลังการรักษา การเป็นผู้ช่วยผ่าตัด การทำกายภาพบำบัด ตลอดจนการดูแลเรื่องของโภชนาการที่ถูกสุขลักษณะ ผ่านการเรียนการสอนที่ครอบคลุมทั้งในภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ นิสิตของเรายังมีโอกาสได้ลงมือปฏิบัติจริงในรายวิชาสหกิจศึกษา ซึ่งทำให้เขาพร้อมสำหรับการทำงานตั้งแต่วันแรกหลังจากที่เขาจบการศึกษา อาชีพที่รองรับหลังจากการจบการศึกษา ส่วนใหญ่จะเป็นพยาบาลสัตว์ที่คลินิกและโรงพยาบาลสัตว์ต่างๆ รวมไปถึงนักวิชาการ นักวิจัย และอาชีพอื่นที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพสัตว์ ทั้งในหน่วยงานภาครัฐและเอกชน
ปัจจุบันนะคะ พี่ทำงานตำแหน่งนักวิทยาศาสตร์ค่ะ โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนค่ะ อยู่หน่วยสัตว์ป่วยกึ่งวิกฤต หรือเรียกว่า ICU นะคะทำหน้าที่พยาบาลสัตว์ทำหัตถการนะคะ เช่น เจาะเลือดทำแผล ให้ยาเข้าเส้น สวนฉี่ สอดท่อช่วยหายใจ หรือว่าการ CPR ค่ะ ก็ถือว่าได้ทำงานตรงสายเลยค่ะ ทุกอย่างที่เรียนมาก็ใช้ได้จริงค่ะ ยิ่งประสบการณ์การฝึกงานนะคะ ช่วยได้เยอะเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นคนรักสัตว์ชอบอยู่กับสัตว์ อยู่กับสัตว์และ happy นะคะ พี่แนะนำคณะนี้เลยค่ะ